เปญอะไรบ้างครับ
ครับคืออย่างนี้นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับของทุกปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2555 เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เริ่มต้นฤดูการท่องเที่ยวของภูมิภาคภาคใต้ของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านฝั่งอันดามันนะครับโดย คือจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตสตูลตรังกระบี่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เราหมดหน้ามรสุมแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ของเรา นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดในพื้นที่นะครับก็ได้ให้ความสำคัญจัดกิจกรรมงานประเพณีต่างๆนะครับงานต่างๆที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งฝั่งอันดามันของเรานะครับงานแรกที่เรา ให้การสนับสนุนในการจัดก็คืองานเปิดฟ้าอันดามันสวรรค์สตูล รักเลป่าฟ้าสตูลนะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤศจิกายน 2555 ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับเกาะอาดังเกาะไข่แล้วก็เกาะหินงาม งานนี้นะครับทางสำนักงานทท.ตรังนะครับได้พยายามที่จะหาพันธมิตรเข้ามาร่วมนะครับในการจัดครั้งนี้ก็มีผู้ที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ประมาณ 800 คน อันที่2คืองานทำความสะอาดบ้านปลาของทะเลตรังงานนี้เราก็ทำมาเป็นทุกปีนะครับอยากเรียนให้ทราบนิดนึงว่ามนุษย์เราเนี่ยไปใช้นักท่องเที่ยวไปใช้ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวทางทะเลนะครับกันเยอะนะครับบางทีมันก็เกิดมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆเราก็เลยทำโครงการทำความสะอาดบ้านปลานะครับให้กับ ทะเลตรังนะครับในวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายน 2555 นะครับเราก็ได้ทำร่วมกับททท.หน่วยงานต่างๆพันธมิตรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราทำลักษณะของการเก็บขยะริมชายหาดนะครับเก็บขยะแนวปะการังตามเกาะต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของ แหล่งท่องเที่ยวที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในช่วงต้นพฤศจิกานะครับธันวานะครับ และเพื่อเป็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับเราก็ได้พยายามหากลุ่มเป้าหมายเข้าไปทำในกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ 1,000 คน นะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เก็บขยะแนวปะการังใต้ทะเล ปล่อยสัตว์พันธุ์สัตว์หมึกนะครับแล้วก็ปลาหูช้างไทยโดยนักดำน้ำจิตอาสา เป็นผู้ที่เข้าไปทำในลักษณะแบบนี้ ในกลุ่มที่2เป็นการเก็บขยะริมหาด นะครับก็เป็นการปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาวมีการปลูกป่านะครับโดยนักท่องเที่ยวนะครับเยาวชนและก็ชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ความจริงแล้วคนจะรู้จักเยอะอยู่แล้วนะครับแต่บางพื้นที่ที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือว่า รู้จักแต่ไม่รู้จักมากอะไรเงี้ยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ หมู่เกาะซิมิลันนะครับ ทะเลชายหาดเขาหลักนะครับ ของจังหวัดพังงานะครับ นอกจากนี้เรามีแหลมพรหมเทพนะครับหาดป่าตองหาดป่าตองนี่ที่จะมีการจัดกิจกรรมบ่อยมากในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ หาดลาวัยหาดกะตะ หาดกะลน และที่สำคัญของภูเก็ตคือย่านเมืองเก่าภูเก็ต เรามีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าแล้วก็หมู่เกาะอ่างทองนะครับที่เมืองไทยอาจจะลืมไปแล้วนะครับ มีที่หาดใหญ่นะครับทุกท่านอย่าลืมนะครับ เราไปหาดใหญ่เมื่อกี้ถามว่าทำไมถึงหน้าหนาวมันไม่ใช่มุ่งเน้นแต่เรื่องทะเลอย่างเดียวนะครับ หาดใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญนะครับ ไปช่วงนี้คนจะไปเที่ยวกันแบบไม่ร้อนอะว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่มีการรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ ด้วยความสนุกสนานนะครับ ไปช้อปปิ้งด้วยทานอาหารด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เมื่อกี้ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่าพื้นที่ภาคใต้ของเราก็คือป่าสวยทะเลใสหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ เราไปในแต่ละจังหวัดของภาคใต้ไม่ว่าจะฝั่งอันดามันหรืออ่าวไทยกันต่างๆนะครับ ความหลากหลายไม่เหมือนกัน การเตรียมพร้อมไม่เหมือนกัน ผมว่าง่าย ๆนะครับท่านจะไปทางอ่าวไทยก็ต้องเตรียมพร้อมลักษณะหนึ่งไปทางอันดามันก็ต้องเตรียมพร้อมลักษณะหนึ่งเพราะว่า ทรัพยากรทางการท่องเที่ยวไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ทำอันหนึ่ง Facebook ที่เรียกว่าชวนกันเที่ยวใต้กดไลค์เข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราดูต่างๆ และในข้อมูลเนี่ยมันจะมีข้อมูลของภาคใต้ขึ้นมาเป็นประจำ และเราฝากว่าเรามีสำนักงานทททในพื้นที่ 8 สำนักงานนะครับ ของภาคใต้ท่านโทรศัพท์ไปขอ information หรือขอข้อมูลจากสำนักงานได้เลยนะครับ ฝากกันช่วยกันดูกันให้ดีนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะก่อนในฐานะที่ท่านเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ ทางการท่องเที่ยวของภาคใต้ให้ พวกเรารุ่นหลังๆได้ ไปเที่ยวกันอีกครับ